สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงนะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เดือนเมษายนแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาระทุกวันนี้มีทั้งหมดครับตั้งแต่ระดับใหญ่ๆลงมาจนถึงภาระในครอบครัวแต่อยู่ที่ว่าเราแต่ละคนเนี่ยทำตัวเป็นภาระกันหรือเปล่านะครับวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับนั่นคือบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณกายไพรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กลับมาที่เรื่องของเรานะครับเรื่องของที่เกิดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของการทำตัวเป็นภาระแล้วจะอยู่อย่างไรไม่ให้เป็นภาระนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราสโคปกว้างๆก่อนจากใหญ่มาเล็กในเรื่องของระดับประเทศเลยดีกว่าครับคุณกายครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยบางคนโอเคเป็นภาระเป็นเด็กตัวเล็กอะไรไม่ว่ากันแต่บางคนเนี่ยถ้าเกิดจากใหญ่ๆมาเป็นนักการเมืองเป็นผู้บริหารแต่ว่า
อืม
ทำงานก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วก็เป็นภาระด้วยควรจะมีหน้าที่เยอะกว่านี้แต่เป็นภาระครับคุณกายมองว่ายังไงครับ
ครับ ครับ ก็คือคนเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีหลายรูปแบบ บางคนเนี่ยมันก็แฝงเข้ามาอยู่ในสังคม
ครับ
คือเอาเฉพาะสังคมการเมืองเนี่ย
ครับ
มันมีสองอย่าง การเมืองอาชีพ นักธุรกิจการเมือง
ครับ
ไอ้นักธุรกิจการเมืองเขาเรียกว่าส่วนที่ดีมันก็มีไม่น้อยนะ แต่ส่วนที่เข้ามาแฝงเขาเนี่ยเขาเรียกเป็นกลุ่มทุนการเมืองเข้ามาเอาเงินไปอะไรอะไปจ่ายหัวคะแนนซื้อเสียงเลือกตั้งได้เข้ามาปุ๊บ
ครับ
คนพวกนี้สังเกตนะไม่ค่อยมีบทบาท
ครับ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะพอได้เป็นสส ได้เป็นรัฐมนตรี ผมเห็นหลายคนนะรัฐบาลยุคนี้ก็มีชุดนี้ก็มี คือเข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว
ครับ
ไม่ได้มีบทบาทเลย นี่แหละคือปัญหาภาระใหญ่ให้กับสังคมไทยเลย
ครับ
ทำไมถึงพูดแบบนี้อ่ะคุณขันอาสาเข้ามาเป็นสส โอเครัฐมนตรีคุณอาจจะถูกเลือก
ครับ
ให้เป็นรัฐมนตรี ด้วยเงื่อนไขอะไรแล้วแต่นะ คนเราเมื่ออยู่บนเวทีแล้วนะมันต้องชกไอ้สมน้ำสมเนื้อหน่อยสิไม่ใช่โอ้ไม่ชกเลย
ครับ
ไม่อือไม่หือเลยพูดง่ายๆนะ ไปเฉยๆอ่ะมีแต่คนชงให้
ครับ
ชงให้ทุกอย่างทุกเรื่องตัวเองไม่มีวิสัยทัศน์ไม่เคยออกมา action เขาเรียกนี่คือภาระใหญ่ที่สังคมไทยเผชิญอยู่หลายคนเลยนะสสก็มีเยอะ นั่งรัฐมนตรีก็มีอยู่หลายคนเลย นั่นแหละเราจะแก้ปัญหาอย่างไรว่าไม่คนพวกนี้เนี่ยมาเป็นภาระให้กับสังคมไทย
ครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นภาระอ้าวก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีกินเงินเดือนภาษีประชาชน
ครับ
มาเป็นสส กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนเดือนละเป็นแสนๆเลยเห็นไหมนี่แหละคือภาระนะภาระให้สังคมแบบนี้คือปัญหาใหญ่ที่เขาเรียกแก้ไม่จบสิ้นนะครับ
ครับ ครับทีนี้ก็เรียกได้นะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาระให้กับประชาชน อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนนะครับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกมาต่อสู้ดิ้นรนในสิทธิของตัวเอง ก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยบางครั้งก็เสียภาษีไม่เท่ากัน คนเสียภาษีจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่จำนวนน้อยมากในเมืองไทย ส่วนคนที่ทำมาค้าขายปกติเขาก็ไม่ได้เสียภาษีเขาก็ไม่เดือดร้อน ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ ตัวใหญ่มากๆ เราจะไปเตือนเขาไปบอกเขายังไงล่ะครับคุณกายครับ
ครับ คือพูดถึงการเสียภาษีเนี่ยนะมันก็เป็นหน้าที่
ครับ ครับ
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่แต่คนส่วนมากที่ผู้ใหญ่หรือกลุ่มธุรกิจใหญ่ๆนะทำไมถึงไม่อยากเสียภาษีก็คือเข้าตลาดหลักทรัพย์ไอ้แบบนี้ไม่เสียภาษีเพราะว่ากฎหมายมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมบางคนหลีกเลี่ยงก็มีมันเป็นธรรมชาติแต่โชคดีหน่อยรัฐบาลชุดนี้นะเขาลดภาษีนิติบุคคลสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
คิดจากกำไรนะ30 33% มั้งสมัยก่อนนะ
ครับ
ลดมาเหลือ20กว่าเห็นบอกว่าล่าสุดนะแต่กฎหมายยังไม่ออกมานะเขาพยายามผลักดันให้เหลือ
ครับ
20% คือ 20% เนี่ยคือแบบถามว่าดีไหมดีจะทำให้คนที่หลบๆซ่อนๆเรื่องภาษีเนี่ยจะได้หันมาเสียภาษีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แต่มันก็น่าอยู่หรอกเมื่อก่อนเขาเก็บภาษีแพงเหลือเกินเขาก็ต้องหลบซ่อนใช่ไหม
ครับ
เก็บภาษีแพงเหลือเกิน30กว่าเปอร์เซ็นต์งี้ทำแทบตายจ่ายภาษีรัฐหมดใช่ไหม
ครับ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยแค่ 16-17% เอง
ครับ
สำหรับนิติบุคคลนะ ถ้าไทยนะสามารถเปลี่ยนแปลงจาก20กว่านิดหน่อยเหลือ 16-17 เหมือนสิงคโปร์เนี่ยผมว่านะ คนจะหันมาเสียภาษีเขาเรียกไม่เป็นภาระต่อสังคมมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับนั่นคือเป็นตัวเลขของภาษีนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแปลงแต่ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าบางคนนะครับที่กินเงินเดือนเราอยู่เนี่ยก็คือกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ตรงนี้เนี่ยตัวใหญ่มากๆทำงานก็ไม่ได้เต็มร้อยและก็เคยชินนะครับคุณกายครับอยู่ดีๆจะไปบอกเขาว่าให้ลุกขึ้นมา active ลุกขึ้นมาใช้ความเป็นผู้นำให้คุ้มค่าก็ยากลำบากคุณกายมองว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสมากน้อยยังไงฮะ
ครับคือจิตวิญญาณคนเนี่ยมันต้องมีนะ
ครับ
เรากินเงินเดือนของใครแล้วแต่นะ
ครับ
ไม่ว่าข้าราชการหรือภาคเอกชนนะ
ครับ
คือเรากินเงินเดือนของเขาเนี่ยนะมันต้องมีจิตวิญญาณของการ active เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ได้มาเพราะบุญหล่นทับเท้า
ครับ
หรือการวิ่งเต้นหรือได้มาเพราะเส้นสายพรรคพวกเพื่อนฝูงยัดพูดง่ายๆยัดเข้ามาเป็นตำแหน่งนั้นน่ะ
ครับ
แต่ไม่มีบทบาทไม่มี action ไม่มีอะไรทำเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมพี่น้องประชาชนเลย
ครับ
ไอ้แบบนี้มันก็ไม่ไหว
ครับ
อดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยตัวแบบนั้นนะ แต่ขออีกหน่อยได้ไหม อีกไม่กี่ปีนะเราก็เกษียณอยู่แล้ว3 ปี5
ครับ
ปี เอาเวลาที่เหลือเนี่ยดีในตำแหน่งบทบาทนั้นนะ action มากๆหน่อย
ครับ
แสดง action แสดงบทบาทหน่อยว่าเราจะทำงานอย่างไรเพื่อให้ประชาชนมีเขาเรียกได้รับผลบุญจากที่เราทำเนี่ยให้เพิ่มมากกว่าเดิมได้ไหม
ครับ
เมื่อกี้โอ้ยเคยเป็นมาไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
3 ปีก็แล้ว5 ปีก็แล้ว จนเกษียณก็ยังเหมือนเดิมเลยไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์แบบอย่างเดียวไอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะงั้นเรามีจิตใต้สำนึกด้วยตัวเราเองหน่อยได้ไหมไม่ต้องให้คนมาเขาเรียกมาขับเคลื่อน
ครับ
ไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามากระตุ้นต่อมอยากหรือกระชากวิญญาณให้เกิดความฮึกเหิมหรอกใช่ไหมเราตื่นตัวตื่นใจด้วยตัวเราเองได้ไหมไหนๆเราก็กินเงินเดือนคนอื่นแล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับ
สร้างบทบาทสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับให้เข้าตากรรมการหน่อยอย่างน้อยนะคนจะได้ชื่นชมชื่นชอบชื่นใจในบั้นปลายชีวิตของการทำงานของเรานะครับ
ครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณกายพูดถึงการ action สิ่งที่หลายๆคนเจอมานะครับการ action ของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในประเทศไทยเนี่ยดันไม่ไปออกที่ผลงานดันกลายเป็นออกไปว่ามีรถนำขบวนไหมมีคนติดตามเท่าไหร่การมีคนซูฮกบารมีเป็นยังไงกลายเป็นหาทางออกไปอย่างนั้นคุณกายมองว่ายังไงครับ
ครับ คือสไตล์แบบนั้นเขาเรียกไม่ใช่ action นะเขาเรียกเสริมศักยภาพให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
action ในผลงานเนี่ยนะมันต้องคิ
ครับ
ดกลยุทธ์ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆที่จะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ส่งเสริมเติมเต็มประชาชนที่เดือดร้อนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้งก็ดี เรื่องอาหารการกินมีปัญหาก็ดีอย่างรถอะไรอะรถความเร็วใช่ไหมที่นายกบอกว่าเอามาขนผักมันก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
เมื่อก่อนผักจะเน่าใช่ไหม
<laughs> ครับ
ขนผักให้มันเร็วหน่อยมันก็ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่าคงไม่ขนผักทั้งขบวนหรอกมันก็ต้องมีคนนั่งบ้างแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเป็นตัวเติม
ครับ อ่า
ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขับเคลื่อนย้ายผักที่มันอยู่ไกลปืนเที่ยงให้มีโอกาสเข้ามาสู่ในตลาดที่มันเร็วๆหน่อย
ครับ
ราคาผักมันจะได้มีราคาสูงๆหน่อยเมื่อกี้มาถึงปลายทางโอ้ผักเหี่ยวอย่างนี้ราคามันก็ตกควบห้ามเลยไอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันฉะนั้นการ
ครับ
action หรือการพัฒนาตัวเองส่งเสริมให้คนเนี่ยนะมันดีขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
อย่าว่าแต่คนไทยเลยคนทั้งโลกก็ทำกันนะใครมีศักยภาพทางสังคม ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นมันก็ยังเติมเต็มให้กับสังคมบ้างเพราะการเติมเต็มมันมีสองอย่างนะบางคนเติมเต็มด้วยจิตวิญญาณบางคนเติมเต็มให้กับสังคมด้วยต้องการสร้างภาพ ให้ธุรกิจตัวเองเป็นหลักไง
ครับ
เห็นไหมบางทีไปทำบุญนะบางทีไปทำบุญงานวัดหรืออะไรก็แล้วแต่5
ครับ
ล้าน10 ล้านโอ้ลงข่าวใหญ่โตเลยไอ้แบบนี้ไงเขาเรียกว่าสร้างภาพใช่ไหมเอาไปเติมเต็มให้คนที่มันด้อยโอกาสเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดนะอย่างตอนนี้ชาวไร่ชาวนานะเดือดร้อนมากๆเลยฝนก็แรงบางพื้นที่น้ำท่วมก็หนักนะพอฝนแรงหนัก
ครับ
ไม่มีเขาเรียกไม่มีรายได้เลยนะเราก็ต้องมีความคิดอ่านอันแหลมคมทำอย่างไรนะให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนกี่เรื่องภัยแล้งเนี่ย40 กว่าจังหวัดเนี่ย ให้เขาลืมตาอ้าปากได้บ้างในภาวะฤดูกาลแบบนี้
ครับ
เนี่ยมันต้องคิดอ่านอันแหลมคมระดมกองทัพระดมกำลังไปช่วยส่งเสริมพี่น้องให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับนั่นคือเป็นในส่วนของภาพรวมนะครับในการที่ทำอย่างไรไม่ให้เป็นภาระโดยเฉพาะในส่วนของผู้นำประเทศนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาคุยกันต่อถ้าเกิดปลีกย่อยลงมาแล้วลงมาถึงในองค์กรในบริษัททำอย่างไรไม่ให้หาเช้าไม่ให้เช้าชามเย็นชามทำอย่างไรไม่ให้ทำงานไปวันๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันครับ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ 1 ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183